สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประกอบการเรียนการสอน เรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดารตอนพันท้ายนรสิงห์ สาระการเรียนรู้ที่ ห้า วรรณกรรมและวรรณคดี รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โคลงภาพพระราชพงศาวดารตอนพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต เป็นภาพที่ ห้าสิบหก โคลงประกอบภาพที่ ห้าสิบหก ได้รับรางวัลที่ สิบเอ็ด เขียนโดยนายทอง หรือพระวรรณวาทวิจิตร ลักษณะคำประพันธ์เป็นแบบโคลงสี่สุภาพ เรื่องย่อของโคลงประกอบภาพที่ ห้าสิบหก ตอนพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต เนื้อเรื่องกล่าวถึง สมเด็จพระสรรเพชญที่แปด หรือพระเจ้าเสือ เสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย ไปประพาสทรงเบ็ดที่ปากน้ำ เมืองสาครบุรี ปัจจุบันคือจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อเรือพระที่นั่งถึงตำบลโคกขาม ซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยว โขนเรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้ใหญ่หักลง พันท้ายนรสิงห์ พันท้ายเรือพระที่นั่งตกใจมาก จึงกระโดดขึ้นฝั่ง แล้วกราบบังคมทูลให้ทรงลงพระราชอาญา สมเด็จพระเจ้าเสือพระราชทานอภัยโทษ ด้วยเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย จึงโปรดเกล้าให้ตัดศีรษะหุ่นเหมือนแทน แต่พันท้ายนรสิงห์ไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการขัดพระราชประเพณี สมเด็จพระเจ้าเสือจึงรับสั่งให้ประหารชีวิต แล้วให้ตั้งศาลเพียงตา นำโขนเรือและศีรษะของพันพันท้ายนรสิงห์ตั้งเส้นที่ศาล สืบเกียรติคุณมาตราบเท่าทุกวันนี้ เนื้อเรื่องโครงประกอบภาพที่ ห้าสิบหก พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต บทที่หนึ่ง สรรเพชญที่แปดเจ้าอยุธยา เสด็จประพาสทรงปลาปากน้ำ ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อ คลองคดโขนเรือค้ำ ขัดไม้หักสลาย คำศัพท์ที่ควรรู้ ทรงปลา หมายถึง ตกปลา ประพาส หมายถึง เที่ยวเล่น ถอดคำประพันธ์บทที่หนึ่ง พระเจ้าสรรเพชญที่แปด แห่งกรุงศรีอยุธยา เสด็จประทับเรือพระที่นั่งเอกชัย ทรงตกปลาที่ปากน้ำ โดยเรือพระที่นั่งมาถึงโคกขาม ลำคลองมีความคดเคี้ยว ทำให้โขนเรือพระที่นั่งขัดกับกิ่งไม้หักลง บทที่สอง พันท้ายตกประหม่าสิ้นสติคิด โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้อง พันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำศาล คำศัพท์ โขนเรือ หมายถึง ไม้ที่ต่อเสริมหัวเรือให้งอนเชิดขึ้นไป บท หมายถึง บทบัญญัติ คู่เส้น เป็นคำโทโทษ หมายถึง เครื่องเซ่นบูชาสองอย่าง คือศีรษะของพันท้ายนรสิงห์กับโขนเรือ ถอดคำประพันธ์บทที่สอง พันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็ตกใจประหม่า โดดขึ้นจากเรือพระที่นั่ง ร้องกราบทูลขอพระราชทานโทษประหารชีวิตของตนตามกฎมณเฑียรบาล และขอให้ทำศาลเพียงตาขึ้นณที่นั่น เอาศีรษะกับโขนเรือพระที่นั่งที่หักลงบวงสรวงไว้ด้วยกัน บทที่สาม ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ย่อมอยู่ยอมมอดม้วย พระเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี คำศัพท์ ภูบาลหมายถึง พระเจ้าแผ่นดิน ถอดคำประพันธ์บทที่สาม สมเด็จพระเจ้าเสือทรงพระกรุณาอภัยโทษ แต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมรับพระกรุณาเป็นอย่างอื่น กลับว่าให้ตัดศีรษะตนเอง แม้พระองค์จะโปรดให้ปั้นดินเป็นรูปแทนตัวพระพันท้ายนรสิงห์ขึ้น และให้ตัดรูปหัวดินนั้นเสีย แต่พันท้ายนรสิงห์ทัดทานว่าจะผิดราชประเพณี บทที่สี่ ภูมีปลอบกับตั้งขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า โขนเรือกับหัวพันเซ่นที่ศาลแล สานสืบกฤติคุณเค้าคติไว้ในสยาม คำศัพท์ กฤติคุณหมายถึง ชื่อเสียงเกียรติยศ บรรลัย หมายถึง วอดวาย ย่อยยับ มอดม้วย ถอดคำประพันธ์บทที่สี่ สมเด็จพระเจ้าเสือตัดปลอบเป็นหลายครั้ง พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอม ขอให้ทำตามกฎมณเฑียรบาล สมเด็จพระเจ้าเสือจึงดำรัสตรัสสั่งให้ประหารชีวิต แล้วให้ทำศาลเพียงตา โดยให้นำศีรษะกับหัวโขนเรือพระที่นั่งที่หักไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นเกียรติคุณและเป็นคติของแผ่นดินสยามสืบไป ข้อคิดของโคลงประกอบภาพที่ ห้าสิบหก พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่อง หนึ่ง มีความกตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดิน ยอมเสียสละเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และพระเกียรติยศของสมเด็จพระเจ้าเสือ สอง รู้จักเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องพระราชกำหนดและพระราชประเพณีให้คงอยู่ตลอดไป สาม ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยเห็นคุณค่าความเสียสละของวีรชนไทย คุณค่าด้านเนื้อหา พันท้ายนรสิงห์ถือเป็นแบบอย่างของข้าราชสำนักที่มีความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดี ยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรักษาพระราชประเพณีและพระเกียรติยศของพระเจ้าแผ่นดินให้คงอยู่ตลอดไป คุณค่าด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง กวีสามารถเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ได้อย่างกระทัดรัด โดยใช้โคลงสี่สุภาพเพียงสี่บท สอง มีความดีเด่นด้านการใช้คำน้อย แต่กินความมาก กวีสามารถเก็บรายละเอียดทางประวัติศาสตร์ได้ด้วยโคลงสี่สุภาพเพียงสี่บท สาม มีการเล่นสัมผัสพยัญชนะ ทำให้โคลงมีความไพเราะยิ่งขึ้น ดังบทประพันธ์ต่อไปนี้ ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอ พันไม่ย่อมอยู่ยอมมอดม้วย พระเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อ พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี คุณค่าในด้านสังคม พันท้ายนรสิงห์แสดงให้เห็นถึงการเคารพกฎหมาย ระเบียบประเพณีของบ้านเมือง ยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงมีความเมตตาต่อข้าราชบริพารของพระองค์ ข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง การเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง คือหน้าที่ที่คนไทยควรยึดถือปฏิบัติ ประเทศชาติจะดำรงอยู่ได้ โดยอาศัยความเสียสละของคนในชาติ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว สอง ความกตัญญูเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ บุคคลที่มีความกตัญญูย่อมมีความเจริญและได้รับการยกย่อง สาม การทำหน้าที่พลเมืองดี เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ต้องรู้กฎหมายและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และ สี่ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นข้อเตือนใจให้คนไทยภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย สำหรับคลิปวิดีโอประกอบการเรียนการสอนครั้งนี้ เป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจนักเรียน หลังจากการเรียนรู้ในห้องเรียนผ่านมาแล้ว นักเรียนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากแหล่งเรียนรู้ หนังสือเรียนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน วรรณคดีและวรรณกรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หน้า เก้า ถึงหน้า สิบหก นะคะ และอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดอีกครั้ง สวัสดีค่ะ